โอเค สวัสดีคนที่รับชมย้อนหลังและคนที่รับชมออนไลน์อยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับไลฟ์นี้เนี่ย ผมจะถ้าเคยเห็นไลฟ์ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าโซโล่01 02 03ในอนาคตนะถ้ามันมีเนี่ย ก็จะเป็นการ เล่นแบบ solo player แบบ pure ๆนะครับ คือเกม Dragon Nest เนี่ยความสนุกมันจะอยู่ที่ลงเป็นปาร์ตี้กับเพื่อนลง Nest กับเพื่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ สำหรับตัวผมที่ชอบโซโล่มาตั้งแต่อดีตเนี่ย มันเลยมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เราไม่สามารถเล่นโซโล่ได้เลย ก็ อยากลองทำ ดูสักครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราจะสามารถทำได้ไหม คือ ในไลฟ์โซโล่เนี่ย ผมจะไม่ลงเป็นตี้เลย แต่เรื่อง การหาของเรื่องฟาร์ม Nest เรื่องเก็บ หาเงิน G อะไรเงี้ย ผมจะโซโล่เท่านั้น แต่ถ้าเราได้เงิน G มาแล้วเราจะไปซื้อของในตลาดเนี่ย อันนี้ผมถือว่าผมก็ยังทำตาม plan ปกติ ก็คือเป็นเรื่องปกติ ก็คือเราได้เงินมาซื้อของในเกม ขายของในเกมตามปกติ แต่จะไม่ใช้ตัวหลักในการหาของมาปั้นมาช่วย ก็คือผมจะเล่นตัวละครผมเนี่ยโซโล่ยันสุดทางเลย ก็คือตัวละครเราโซโล่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น อย่างเช่นตอนผมเวลตันเสร็จเนี่ย ผมอาจจะไม่สามารถที่จะลง โซโล่ Nest 40ไหวได้นะตอนนี้ที่ตัน 40 นะครับ แต่ผมจะลองหาทางดูว่าทำยังไงให้สามารถจะไป solo Nest ธรรมดา 40 ได้ จะฟาร์มหาเงินไหม หรือจะทำยังไงให้ ไปให้ถึงจุดนั้นนะครับ แน่นอนแหละคอนเทนต์โซโล่อ่ะมันไม่สามารถไปโซโล่มังกรได้ เพราะว่าตัวเกมอ่ะมันทำขึ้นมาเพื่อลงเป็นตี้ลงเป็นทีมอยู่แล้ว หรือรวมถึงรายวัน เนี่ยผมก็จะโซโล่ด้วย ผมจะไม่หาตี้เข้าตี้นอก รวมถึงตอนเก็บเวลเนี่ย ก็จะไม่หาตี้นอกด้วย ก็คือจะโซโล่ยันสุดทางจริงๆ อย่างเช่นผมเวล16ปุ๊บเนี่ย ผมอยากจะใส่ วัวทั้งตัว มิโนทอร์วัวทั้งตัวเนี่ย ผมก็จะหาทาง ลงวัวให้ผ่านหรือจะซื้อของวัวจากตลาดอะไรก็แล้วแต่ ก็คือจะโซโล่สุดทางนั่นเอง อันนี้คือเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ตอนแรกที่เริ่มไลฟ์ครั้งนี้นะครับ ก็หวังว่า <laughs> จะทำไปเรื่อยๆ อันนี้คือความสนุกส่วนตัวนะ ไม่ได้กะมาทำแบบ คอนเทนต์ยาวๆเลยเท่าไหร่ ก็คือความสนุกส่วนตัวล้วนๆ ส่วนที่มันจะไม่แฟร์เลยก็คือช่วงไอ้พวก combine skill พวกเนี้ยก็หวังว่า ไลฟ์โซโล่นี้เนี่ย ผมจะเล่นได้เรื่อยๆ ยาวๆนะ เพราะว่าผมชอบไง <laughs> จริงๆมันไม่มีอะไรครับ ก็ชอบเล่นเฉยๆเดี๋ยวค่อยไปลองไอ้ตัวไอ้เชี่ยวชาญพวกนี้ว่ามัน ได้รับผลอะไรยังไงไหมอะไรแบบนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็จะโซโล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลองดูว่าตัวผมเนี่ยจะโซโล่ได้ถึงไหน และแน่นอนแหละ อาชีพที่ผม ถนัดที่สุดก็ Gladiator นะครับ ดาบกายภาพ ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะ แต่ดีที่มันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เมื่อก่อนมันไม่มียาตัวนี้ครับ แต่ตอนนี้มันมียาตัวนี้อยู่เรื่อยๆ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะง่ายขึ้นนะ ถ้าเรามีการโดบยาอะไรเงี้ยน่าจะง่ายขึ้น ถ้าหลังๆก็ค่อยแบบ ทำแบบ ไม่ต้องโดนโจมตีเลยอะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากันในอนาคตแต่คงจะไม่ถึงขั้นนั้น ก็ไปโซโล่ไปเรื่อยๆครับก็ลองเลยที่จริงมันลง master ได้นะแต่ผมมันเอื่อยเฉยไป hard ก็พอ เดี๋ยวจะลองดูว่าไอ้ damage ที่ทำใส่มอนเนี่ย มันมีผลมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับตัว combine skill นะ ลองก่อนนะ อ่ะตีธรรมดาเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันยังเป็น3 28 20เนี่ย38 22อยู่ใช่ไหมครับผมลองเพิ่มอัด combine skill เข้าไป ดูนะ เนี่ยผมอัดเยอะๆเลย อัดปุ๊บได้100 250ใช่ไหมครับ แรงขึ้นไหม เฮ้ยมันแรงขึ้นไหม หรือว่าเรา level up เนี่ย ไม่รู้แรงขึ้นเพราะว่าแต่มันก็ไม่ถึงอยู่ดี เห็นปะมันยังกลายเป็นหลักสิบอยู่ดีทั้งที่เนี่ย damage ผม250แหละ แต่การตีธรรมดาของผมเนี่ยมันยังวนเวียนอยู่ที่หลัก เนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ ลองดู มันมีผลนะเนี่ยผมว่ามันมีผลแล้วล่ะพอเมื่อกี้นี้ติดคีแล้วก็ตอนโจมตีตอนปลายเนี่ยขึ้น200กว่า แต่แล้วตัว combine skill เนี่ยมันมีผลต่อการเล่นจริงด้วย ก็ไม่มีอะไรละผมจะไม่ลงกับเป็นตี้เลยนะตัวนี้จะไม่มีความสำเร็จปาร์ตี้4คนเด็ดขาดนะปาร์ตี้2คนก็ไม่เอานะ เรียกว่าโซโล่ล้วนๆแล้วยังเล่นตัวหลักอยู่ไหมเล่นครับเล่นปกติครับ แต่ทุกวันนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะหมายถึงว่าทุกวันเนี่ยคือนอกจากลงซีดากอนเนี่ยก็ ไม่ได้เข้าไปหาเงินไม่ได้เข้าไปฟาร์มเลยเท่าไหร่แล้วครับรอ patch 50ผมซื้อตัวบัตรเนี่ย จาก AH อ่ะผมเปิด AH น่าจะ get มากกว่า ผมซื้ออันเนี้ยดองไว้2อันแล้ว เนี่ยผมซื้อตั้งแต่ตอนมัน 400-500 นะครับ ดองไว้2อัน ไว้แบบพอ patch 50มาหรือ patch ที่ผม สนุกหรือว่าเพื่อนจะกลับมาเล่นกันค่อยกลับมาเล่นกัน ในระหว่างนั้นผมก็เลยเฉยๆกับตัวหลักครับไม่ได้ตั้งใจทำของอะไรมากมาย เพราะลงซีคลาสสิกยังไม่ผ่านกันเลยนะ ก็เลยชิลๆแล้วครับพอคนในตี้เบื่อๆที่จะลงกันผมก็เนี่ยมานั่งชิลกับ ตัวรองครับ มานะครับ ดิวเขาบอกว่าขอพื้นที่โฆษณาหน่อยครับจัดให้นะครับมาดูกันฮะ นะครับ เรียกว่า เพิ่งตกปลาได้2 อาทิตย์เองมั้งดิวเนี่ย
โอ้
มาถ่ายรูปไหมคะ
จริงถ่ายรูปได้นี่เธอ
อุ้ยน่าอุ้ยน้องเลือด
ตกได้ตัวใหญ่มากนะครับเนี่ย อ่ะอันนี้คือรูปแรกที่ดิวส่งมาให้นะครับบอกว่ากำลังตกปลานะครับอันนี้คือก่อนจะได้ปลาไอตัวใหญ่เมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับ <laughs> นี่คือ ตัวที่เขาตกได้นะ เราไม่ใช่คนใน สังกัดของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราเลยพูดได้ทั้งหมด ถ้ามีสังกัดก็ต้อง ช่วยสังกัดนะเป็นเรื่องปกติ ลองดูว่า ไม่มีเวลาในการหาเงินจีเนี่ยพอถึงเวลตันเสร็จเนี่ยผมจะมีเงินจีเท่าไหร่ แล้วผมจะลอง manage ดูว่าเงินจีตรงนั้นเนี่ยมันสามารถเราจะลงแบบไหน คงจะลงเอาศักยภาพสูงสุดไปก่อนนะครับ เพื่อจะ ลงรายวันคนเดียวให้ได้นะครับ โดยการน่าจะส้มบวก6ตัวนี้ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะ คือ ตัวละครตัวเนี้ย จะไม่มีความสำเร็จ ที่ ลงเป็นปาร์ตี้เลย ตัวนี้จะโซโล่ 100% แล้วก็จะให้ตัวหลัก ช่วยน้อยที่สุด เอาง่ายๆคือ พยายามทำให้ตัวหลักไม่ช่วยเลยแหละ ก็คือเรื่องของเรื่องอะไรเงี้ยหาเอง เงินจีหาเอง ทุกอย่างหาเอง แล้วก็ เป้าหมายของตัวละครสูงสุดนะตอนนี้นะณแผ่นเนี่ยถ้าทันนะ เป้าหมายสูงสุดคือลงแมนติคอร์ธรรมดา Nest แมนติคอร์ธรรมดาแบบโซโล่ซึ่ง ทั้งตอนเก็บเวลแล้วก็ตอนหาของต่างๆเนี่ยหรือตอนเก็บเงินจีเนี่ยจะไม่ลงเป็นปาร์ตี้เลย ก็อย่างที่บอกครับลงรายวันอะไรเงี้ยปกติแล้วลงเป็นปาร์ตี้ลงตี้นอกอย่างนี้ใช่ไหมครับผมไม่ลงตี้นอกครับ ตัวนี้จะโซโล่แบบ 100% ไป ก็ เป็นสิ่งที่ ชอบอยู่แล้ว <laughs> ผมชอบอยู่แล้ว คอนเทนต์ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง <laughs> ถูกต้องครับ ไลฟ์ที่แล้วเนี่ยไลฟ์เมื่อตอนเมื่อประมาณ 3-4 ชั่วโมงก่อนเนี่ย ผมก็คุยอยู่ว่าที่ ใจจริงอยากทำเนื้อเรื่องไปในตัวด้วย คืออ่าน quest เนื้อเรื่องไปด้วยซึมซับบรรยากาศอะไรเงี้ย แต่ ถ้าผมมีเวลาว่างมากๆก็คงจะได้ทำครับ แต่ มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ เนี่ยผมมีเวลาอาทิตย์หนึ่งแค่เนี้ย <laughs> อาทิตย์หนึ่งแค่วันสองวันอะไรเงี้ย ผมคิดว่าคอนเทนต์ที่ผมคิดว่าผมทำได้ แล้วก็ เป็นตัวของตัวเองก็คงจะเป็นคอนเทนต์แบบนี้แหละ ก็คือโซโล่ไปเลย ส่วนตัวหลักก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับ ถ้าเกิดคนในตี้เขายังกลับมาเล่นอะไรเงี้ยก็คงจะกลับไปเล่น แต่ตอนนี้คือตี้ผมหยุดทำของแล้วครับ ลงได้แค่ C Classic ถึงมามอน หลังจากนั้นก็คือทุกคนก็คุยกันแล้วว่า อาจจะรอ 50 ทีเดียว ก็อาจจะได้เล่นกันนิดหน่อย ผมก็หยุดทำของเลยครับ หยุดทำของ หยุดหาเงินจีด้วย ก็ซื้อไอ้เจ้าบัตรรายเดือน บัตรรายเดือนไป 2 กล่อง ซื้อไปเผื่อแพทอนาคตเลย ซื้อไป 2 กล่องแล้วผมก็คือพักแล้วครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้ว ส่วนคอนเทนต์ พวก C แดงC Hardcore อะไรพวกนั้นน่ะ ผมคิดว่าผมน่าจะไม่ได้ว่างหาเงินจีพอที่จะลงไหว ก็เลยเบรกเลย ก็เลยเปลี่ยนไปเป็นทำอย่างอื่นที่เวลาน้อยๆอย่างเราพอจะทำได้ ไม่ต้องบีบให้คนทั้งตี้ทำของหนักๆเพื่อจะลงผ่านกันอะไรเงี้ย เราเลือกที่จะงั้นเรามาชิวๆกันดีกว่า สรุปซื้อของ C ไปหวดจบปิดไลฟ์ ก็อย่างที่บอกครับก็คือเงิน G จะไม่ได้เอาของตัวหลักมาใช้เลยก็จะใช้เงิน G ที่หาได้จากตัวเนี้ย ซึ่ง ก็ต้องมาดูกันว่าเราจะทำแบบไหน ดีอย่างแรกที่ผมตั้งเป้าคือเอาเวลตันก่อน ที่คิดไว้นะในไลฟ์ที่แล้วที่พูดไปเล่นๆกันก็คงจะเวลให้ตันก่อนแล้วก็ทำของให้พอลงรายวันคนเดียวไหว ถ้าลงรายวันคนเดียวไหวเนี่ยผมคิดว่าผมจะหาตังค์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้จากการลงคนเดียว ก็คงจะดองเงิน G ทั้งหมดในการทำ quest แล้วก็ในการเก็บเวลทั้งหมด มาเพื่ออัดซื้อของ ที่จำเป็นที่สุด ผมก็คิดจะทำของส้มเซ็ต เพราะว่าน่าจะราคาถูกมากแล้วตอนนี้สีแดงเข้าแล้วราคาน่าจะถูก ถ้าเกิดของม่วงมันราคาถูกมากๆก็คงจะดึงแต่ผมคิดว่าตัวละครตัวเนี้ยมันไม่มีเงินดึงของม่วงแน่ๆเลย ก็คงจะใช้ของที่ก็คงจะเลือกหนักสุดก็คือน่าจะเป็นไลฟ์ทางไลฟ์ว่าเลือกคำนวณ <laughs> เงินในตัวแล้วก็เลือกซื้อของแบบจริงจังอันนั้นน่าจะทางไลฟ์แบบไม่ได้ลงอะไร อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตตอนเวลตันนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาหลายอาทิตย์อยู่กว่าจะตัน ถ้าวันหนึ่งมีเวลาอยู่แค่เนี้ยวันนี้ผมอยากจะเปลี่ยนอาชีพให้ได้เพื่อจะเป็นแรงกระตุ้นตัวเองว่าเอ้ยเปลี่ยนอาชีพได้แล้วนะมันก็น่าเล่นมากขึ้นอะไรเงี้ย เพื่อจะลงคนเดียวไหว อย่างน้อยลงรอบนึงคือตัวนี้ลงได้แค่3รอบต่อวันป่ะครับเพราะ FTG มันใช้ทีละ300 300ใช่ถ้าลงคนเดียวได้แค่3รอบต่อวัน ที่จริงไอตัว Combine Skill นี่ก็คุยๆตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วว่า ผม จะรีทิ้งดีไหมแต่ว่าเพื่อเป็นการเก็บเวลให้ไวขึ้นน่าจะไม่รี จะได้แบบไม่ต้องเสียเวลากับการเก็บเวลเยอะเกินอาทิตย์หน้าอย่างเงี้ยเวลยังไม่ถึง24เลยดูทรงละ <laughs> ตอนแรกคิดว่าวันนี้2ไลฟ์จบแล้วนะครับ ว่ามีอะไรนิดหน่อยก็เลย ใช้จังหวะนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ ไม่ได้อยู่ทางอาทิตย์นะครับโผล่มาอีกทีนึงถ้าเป็นไปได้ตั้งแต่วันอาทิตย์หน้านะ จังหวะนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ คุณนวัฒน์บอก50มาตอนไหนครับ50เท่าที่ผมเดานะ น่าจะประมาณเดือน10ครับประมาณนะผมเดานะ ผมเดา หลังจากหนูแว่นเข้ามาน่าจะมีการอัปเดตแล้วล่ะว่าอะไรจะมาต่อไปนั่นสิครับเลยอยากไปรู้รายละเอียดเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงกันนะ ผมยังไม่ได้รู้รายละเอียดเลยครับ ยังไม่รู้รายละเอียดว่ามันหนักหนาแค่ไหนไอตัวบอสตัวเนี้ยผมชอบมากเลยนะ เมื่อก่อนน่ะโคตรชอบสู้มันเลย มันหนุกมากเลยนะเราเหมือนสู้เมนติคอร์ขนาดย่อ เนี่ยฝึกกับเอฟกับตัวเนี้ยมันมากแล้วครับ เอ้า ค้าง <laughs> หนุกจริงนะตัวเนี้ย โอเคสตอม อ๋อตัวนี้ผัก ไม่ใช่สตอม บินนั่นแหละ ไอตัวเนี้ยดูง่าย ดูง่ายว่ามันจะตอม ผิดกับไอตัวเมติคอร์ที่แบบ บินไปทั่วๆแล้วเรามองไม่ทันอะไรเงี้ย กว่าปีที่แล้วหรือทุกวันเนี้ยมันยังสนุกอยู่นะบอสตัวเนี้ยมันเหมือนกับ เป็นบอสฝึกหัดอะ <laughs> ตีช้าแล้วผมก็เพลินกับการสู้ของมันมากเลย เนี่ยฝึกกับเอฟได้แบบมันมากจริงๆนะ มือใหม่นี่ต้องตัวนี้เลย ต้องมา test กับตัวนี้ไม่ก็ตัวเมติคอร์อะไรเงี้ย บอกเลย มันต้องเอาสักยกครับ มันคันไม้คันมือครับ มันช่วยไม่ได้จริงๆ เรื่องนี้ ขอนะครับ อาวุธรอง <laughs> อาวุธรองเลดอาร์มี่ไม่ โอ้ เสียวิทย์ได้ไม่เป็นไรอะ เราตีจนกว่ามันจะแตกนะครับ <laughs> ไง อุตส่าห์ ประหยัดไปตั้งนานนะ มาแตกตรงนี้แหละ <laughs> ถ้าบวก ผมบวก10อะ ไปเรื่อยอะ ผมบอกเลย จนกว่าจะแตกอะ ไม่แตกไม่หยุดนะครับ ถ้าบวก10ถึงหยุด <laughs> เชื่อว่าวันนี้เราจะข้ามไปเซเว่นได้นะครับ อาทิตย์หน้าตั้งเป้า 32 นะครับ ต้องไป 32 ให้ได้ เราจะได้ทันก่อนแพท 50 มา <laughs> แล้วมันจะมี quest ไอ้นี่ดิ quest ไอ้ quest ราชาที่คุยยาวๆอะ ยาวๆแบบยาวๆเลยอะ ผมจำไม่ได้ว่าน่าจะสตาร์ทตั้งแต่ตอนก่อนเข้าเมืองนี่แหละใช่ไหม ยาวๆ ผมขออ่านดีกว่าว่ามันคุยอะไรกัน ปกติข้ามตลอดเลยนะ คือไปทำอย่างอื่นเลย มันยาวมาก ได้ลงไปที่ไม่ทันละอัน ท่านแม่ทัพ <laughs> โอเค get แล้วทำไมผมถึงขี้เกียจอ่าน ผมมา ช็อตแถวนี้แหละว่า ขี้เกียจอ่าน <laughs> เราฝันดีไปกับ FTG เต็ม 700 นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมแล้วก็หวังว่าเจ้าตัวละครโซโล่ตัวนี้จะเวลตันนะ เอาขั้นแรกก่อน แล้วเจอกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้ากับการ Solo Dragon Nest นะครับ เกมที่เน้นลงเป็นตี้ แต่เราไม่สนเราจะโซโล่นะครับ สวัสดีทุกท่านครับ